เงินมา50,000 100,000นะครับ
อาจารย์ที่ฟังในคลิปท่านบอกว่ามีคนมาบอกท่าน
อื
ว่า
อืม
ม
50,000คนมาบอกท่านนี่ใครวันหนึ่งเห็น มีใครส่งรูปมาให้ดูว่าท่านพระสันติไปหาที่ท่านที่กุฏิใช่ไหม
อุ้ย
อืม
มีภาพถ่ายอยู่ใช่อาจ
รอ
อืม
จะรูปนี้หรือเปล่าหรือไม่แน่นะ
อืม
ถวาย 50,000 หรือว่า
กูส่งอย่างนี้ส่ง adventure ก็เรียบร้อยแล้วอย่างนี้ครับ
adventure ก็
เพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าพระสันติไปหาท่านเนี่ย
แตกกันหรือเปล่าเนี่ย
อืม
ใช่
อืมอืมโอ้โห
คืออาตมาไม่ ได้สนใจเรื่องปัจจัยเรื่องเงินเรื่องอะไรนี่แหละ
สวัสดีครับโค้ชพลคนข่าวครับ คลิปนี้ก็จะมาทำคลิปพระมหาวัฒนากับพระมหาอุเทนครับ ซึ่ง มีปัญหาโต้วาทะกันมาสักพักหนึ่งแล้วนะครับ จริงๆก็ไม่อยากจะทำคลิปนี้นะครับ ก็พระมหาวัฒนาออกมาบอกว่าท่านไม่ได้รับเงินจากขุนกระโถนนะครับ บอกว่า เข้ามากราบนะครับ แล้วก็ถวายหนังสือนะครับเนาะก็ไม่ได้รับเงินนะครับ อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องพาดพิงไปถึงพระอาจารย์สันติด้วยนะครับ ก็คือว่าพระอาจารย์สันตินั้นท่านไป พบ พระมหาอุเทนนะครับ ก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาอีกนะครับ ก็อยากให้กลับมาสามัคคีกันนะครับ ช่องของผมคืออยากให้กลับมาประสานสามัคคีกันนะครับ ก็อยากให้ท่านกลับไปคิดถึงเรื่องบาป18ประการนะครับตอนแรกที่ท่านออกมานะครับ แล้วก็ ฆราวาสที่เคยด่าพระนะครับ ด่าพระสงฆ์หลายๆอย่างท่านให้อภัยได้ก็ผมก็ดีใจครับ แต่ก็ไม่ควรที่จะ หันวาทะมาปะทะกันเองนะครับ เดี๋ยวไปฟังคลิปกันครับ ไปกันเลยครับ
บวกเลขยังบวกผิดเลยมันควรจะพิจารณาตัวเองได้แล้ว ชี้แจงในเฉพาะเรื่องที่ถูกพาดพิงและก็ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลยเอามาพูดให้เสื่อมเสียเสียหายแก่ทั้งอาตมาเสียหายกับทั้งคนตื่นธรรมด้วย ว่าเขาเที่ยวเอาเงินไปถวายพระนู่นนี่นั่น ไม่ใช่ข้อเท็จจริงเลย ท่านไม่รู้ข้อเท็จจริงแล้วเที่ยวไปพูด เนี่ยบาป ตกนรก ก่อนหน้านั้นอาตมาก็ไม่ได้ไปตอบโต้ท่านแต่ท่านก็พูดบอกว่า พระมหาวัฒนากับเบียร์ อะไรนะ ไม่มีจิตสำนึก สร้างวจีกรรมร่วมกันจะเป็นเหมือนปลากับปิละปากเน่า อาตมาก็ดู โอ้โหปลาปากเน่าเลยเหมือนปลากับปิละเลยอาตมาเนี่ยสร้างวจีกรรมร่วมกันยังไง เปียเขาสอนอะไรผิดอาตมาก็เตือนเขาบอกเขาชี้แจงเขา แต่ว่าอันไหนมันผิด แต่ไม่ใช่ว่าไปเห็นร่วมกันหมดทุกเรื่องนะเขาก็รับฟังอยู่ แล้วก็ปรับปรุงหลายเรื่องที่ผ่านมาเนี่ย จากการที่ว่าพระบวชมารับเงินรับทองแล้วก็ปลุกเสกอย่างเดียวตอนนี้เขาไม่ได้พูดแบบนั้นแล้ว นั่นแสดงว่าเขาปรับปรุงนะ จากอะไรจากที่อาตมาเนี่ยไปออกรายการโหนกระแสชี้แจงเรื่องนี้ว่าสิกขาบทในปาฏิโมกข์เนี่ยมันมีทั้งโลกวัชชะและปัณณติวัชชะเรื่อง สิกขาบทรับเงินรับทองเนี่ยมันเป็นปัณณติวัชชะ เป็นกุศลก็ได้
มหารูปนี้น่าจะเรียกว่าเป็นผู้ที่กล่าวมุสาวาท หรืออาจจะเรียกว่าเป็นคนที่มีความจำเสื่อม ระลึกไม่ได้ถึงคำพูดของตนเองที่พูดในการก่อนที่ออกคลิปแรกพาดพิงมาถึงธรรมาที่ธรรมา ให้ชื่อคลิปที่โต้ตอบไปนั้นว่า อย่าสอใส่เกือกเผือกเข้ามาพระมหาวัฒนาเรื่องระหว่างผมกับพระมหาสมบูรณ์ใกล้จะจบแล้ว ท่านไม่ต้องมายุ่ง ในคลิปนั้น พระมหาววัฒนาก็พูดเอาไว้ในช่วงหนึ่งว่า ไม่อยากจะให้ออกคลิปรายวันวิวาทะทะเลาะกัน จะเป็นที่ไม่น่าเลื่อมใสของศรัทธาสาธุชนชาวพุทธอยากจะให้มาเจอกันสนทนากันอย่างเป็นบัณฑิต แล้วครั้งนี้พระมหาววัฒนาก็ระลึกถึงคำพูดของตัวเองไม่ได้เสียแล้ว กลายเป็นว่าออกคลิปรายวันโต้ตอบอาตมาภาพก็ไม่ได้ไปฟังนะน่าจะเผ็ดร้อนทีเดียว มีคนส่งมาให้ดูแต่ก็ไม่ได้ดูอยู่ดีเพราะว่าถือว่า สติแตกฉุนขาดน็อตหลุด เบรกแตกไปแล้วนะฮะอย่างเช่นคลิปนี้ก็บ่งบอกได้ชัดเจนว่าพระมหาวัฒนานั้นสติขาด ฉุนขาดน็อตหลุด สติแตกไปแล้วนะที่ กล่าวมุสาวาทนำข้อมูลไปเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ในการก่อนนั้นก็เช่นเดียวกัน พูดในหลายคลิปเป็นแผ่นเสียงตกร่องว่า ท่านจะว่าอะไรก็ช่างท่านเถอะท่านเป็นอาจารย์ของเรา เราก็ไม่ได้ว่าท่านหรอกเพราะว่าท่านเป็นอาจารย์ของเรา เราก็ไม่ได้ว่าท่านหรอกท่านเป็นอาจารย์ของเราท่านจะว่าอะไรก็ช่างท่านเถอะ ท่านเป็นอาจารย์ของเรา พูดถึงอาตมาภาพปฏิญาณว่าเป็นอาจารย์ของตนแท้แต่ก็ไม่เคยหยุดนิ่งที่จะพูดพาดพิงมาถึงอาตมาภาพ ผู้เป็นอาจารย์ของตนเลย อาตมาภาพก็กล่าวเตือนไปแล้วว่าการประทุษร้ายบุคคลผู้ไม่ประทุษร้ายจะมีโทษร้ายแรงออกมาอยู่ถึง10ประการ ในข้อหนึ่งนั้นก็จะเริ่มที่เรียกว่าจิตฟุ้งซ่านวิกลจริตเป็นบ้าเป็นใบ้ไป และตอนนี้ก็เริ่มที่จะปรากฏชัดเจนคือกล่าวหาอาตมาภาพว่า สึกสะอื้นร้องไห้ จะเป็นบ้าเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาไปแล้ว หรือไม่โรงพยาบาลศรีธัญญาก็รับตัวไปทีนะ อันนี้คือการกล่าวตู่อาตมาภาพด้วยถ้อยคำอันเป็นเท็จและถึงกับแช่งว่า จะต้องมรณภาพภายใน7 วัน อันนี้ลูกศิษย์รายงานมานะไม่ได้ไปตรวจดูคลิปนั้น ส่วนคลิปที่บอกว่าศึกสะอื้นเป็นบ้าจะเข้าโรงพยาบาลศรีธัญญาหรือโรงพยาบาลศรีธัญญา รับตัวไปทีนะได้ไปตรวจดูแล้วว่าพระมหาวอกรูปนี้พูดอย่างนั้นจริงๆนี้ก็แสดงให้เห็นว่าพระมหาวอกวัฒนาเนี่ย ก็เป็นคนที่กล่าวมุสาว่านำข้อมูลไปเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ในยุคปัจจุบันนี้คนบาปหยาบช้าเป็นภารชนคนพาลสันดานหยาบเนี่ย ก็จะไม่กลัวต่อบาปบุญคุณโทษนรกสวรรค์ ศีลธรรมและจริยธรรมเอาคนพวกนี้ไม่อยู่แล้วจะต้องเอาอยู่ได้ด้วยกฎหมายและวันนี้เห็นว่าทนายกองทัพธรรมก็เริ่มขยับตัวแล้ว ถ้าไม่หยุดกองทัพธรรมก็จะไม่หยุดไปเจอกันที่ ศาล ที่จะฟ้องร้องในคดีต่างๆอันนี้ก็เช่นเดียวกัน พระมหาวัฒนาก็ไม่กลัวบาปกลัวกรรมซะแล้วที่มากล่าวจ้วงจาบ ผู้ที่ได้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ของตนที่ตนปฏิญาณเอาไว้นั้น แล้วก็ถือว่านำข้อมูลไปเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ ก็ไม่แน่นะว่า มหาวัฒนาระวังตัวให้ดีอาจจะเจอข้อหานี้นะ ที่ไปฟ้องร้องว่าท่านได้นำข้อมูลไปเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ จะมีโทษตามมาอย่างไร เดี๋ยวก็จะได้ ดูตามกันแต่โทษในปัจจุบันนี้ที่เห็นออกมาค่อนข้างจะชัดเจนก็คือว่า แต่ที่เห็นโทษในปัจจุบันนี้ก็คือพระมหาวอกวัฒนาเนี่ย ฉุนขาด น็อตหลุดสติแตกเบรกแตกไปแล้วนะ เข้าใกล้ความเป็นคนบ้า วิกลจริตตามที่กล่าวหาอาตมาเอาไว้ ด้วยถ้อยคำมันเป็นเท็จ ว่าศึกสะอื้นร่ำไห้จะเป็นบ้าเข้าสู่โรงพยาบาลศรีธัญญา อันนี้คือการกล่าวด้วยคำเป็นเท็จและอาตมาภาพก็ไม่ได้เป็นอย่างนั้น และสุดท้ายก็จะย้อนกลับไปหามหาววัฒนานี่เอง ที่จะเป็นไปตามที่ตนกล่าวหาบุคคลอื่น ด้วยถ้อยคำเป็นเท็จนั้น
สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับก็ขอขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับแล้วก็ อยากให้พระมหาแล้วก็พระทุกรูปนะครับกลับมาสามัคคีกันเหมือนเดิมนะครับ กลับมาเป็นอเวนเจอร์อีกครั้งหนึ่งนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับสวัสดีครับ